ดูเรื่องพลังงานกันต่อเลยนะคะ ล่าสุดกระทรวงพลังงานยืนยันว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องนำเข้า LNG เพิ่ม 2-5 ล้านตันนะคะ เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูค่ะ รองปลัดกระทรวงในฐานะโฆษกกระทรวงพลังงาน ท่านบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้ากว่า 58% ของเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ โดยที่ก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ยใช้ผลิตไฟฟ้าได้เพียง 60% ของความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศแต่ปริมาณการผลิตก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงในอนาคตค่ะ ประเทศไทยเราจึงจำเป็นต้องนำเข้า LNG เพิ่มขึ้น ซึ่งแหล่ง阿拉สกาสหรัฐเนี่ยแหละค่ะถือเป็นแหล่งผลิตที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์ เพราะสามารถผลิตและส่งออก LNG ได้กว่า 20 ล้านตันต่อปี เริ่มตั้งแต่ปี 2571 ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 80 ปี และสามารถส่งออกไปยังภูมิภาคเอเชียได้สะดวกรวดเร็ว ผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกในราคาที่แข่งขันได้ภายในปี 2574 ค่ะ เพราะเป็นแหล่งก๊าซขนาดใหญ่ต้นทุนเนื้อก๊าซก็ต่ำ และสหรัฐใช้เครื่องจักรในการผลิตและขนส่งที่มีประสิทธิภาพ คาดว่าจะขนส่ง LNG มายังไทยได้ภายใน 10-15 วัน ขณะที่การขนส่งจากแหล่งในตะวันออกกลางใช้เวลา 20-35 วัน โฆษกพลังงานยืนยันนะคะว่าการจัดหา LNG ของไทย ถ้าได้ต้นทุนต่ำนะ ค่าไฟจะถูกลง ทำให้ประชาชนได้ใช้ไฟในราคาที่เหมาะสม และยังดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ ทั้งในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยี AI Cloud Service รวมถึง Data Center ปัจจุบันกระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างพิจารณาปริมาณนำเข้า LNG จากแหล่ง阿拉สกาอยู่ที่ 2-5 ล้านตันต่อปีค่ะ
ท่านผู้ชมฮะผมว่าข่าวนี้มันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกาถ้าเรายังจำได้นะครับเราพยายามจะลดการขาดดุลของสหรัฐอเมริกาโดยการสั่งพลังงาน ผมไม่แน่ใจในเรื่องของ การรวมกับค่าขนส่งนะเพราะสหรัฐอเมริกามาไทยเนี่ยมันไกลฮะนะครับเมื่อรวมเสร็จแล้วต้นทุนที่ถูกอ่ะมันยังถูกอยู่หรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าของเหล่านี้ในไทยเราใช้ไม่พออยู่แล้วครับนะครับการนำเข้า LNG เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ผมถามง่ายๆเลยฮะ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าไม่รวมวันนี้ที่เมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันขึ้นนะฮะ ราคาน้ำมันลงมาตลอด LNG ค่อยๆลงตามมานะครับแต่ค่าไฟเราก็ลงฮะแต่ดูในสัดส่วนที่มัน ผมคิดว่ามันควรจะลงได้มากกว่านี้หรือไม่นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าหลายคนก็ตั้งเครื่องหมายคำถามอยู่ครับ